เส้นทางด้านหน้าครับคือเส้นทาง นาข้ามบันไดของบ้านห้วยกุ้งนะครับน้ำเดือดแล้วครับน้องเขาใส่ปลาแล้วเปรี้ยวจริงอ่ะ
อันนี้น่าจะไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะแต่หน้าตาสวยครับนี่ทุกคนดู ป๊อดอร่อยมาก อร่อยจริงๆ เยี่ยมจริงๆพริกแกงเดือดก็ใส่ปีกล้วยเข้าไปแล้วนะครับสโลแกนช่องพี่ครับ
น่ากินน่ากิน
น่าถูกต้องเลยครับทุกคนผัดปีกล้วยดูไม่ออกเลยเหมือนเห็ดเลยนะแต่ไม่ใช่ครับมันคือปีกล้วย
ปิดตาแล้วนะ
อร่อยมากฟ้าอันนี้กินได้หมดเลยใช่ป่ะ
ได้หมดค่ะ
โอ้โหทุกคนทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะดูดิ ต่อ สนใจไหมครับ
สูงนะ
อยู่สูงไม่ได้ใช่ไหม
แต่ถ้ามีน้ำมันนี่เผาได้เลยนะ
อ๋อ
แล้วก็บอก
โอ้โหน่าสนใจมาก
หรือว่าเขาสูงอ่ะ
ทุกคน ดูนู่น วัดความสูงก่อน ผมก็เล็งเลย ว่าโอ้โห ไกลมาก ไกลมากไกลมากลองดู กำลังดีนะเอา เดี๋ยวจะทำเป็นที่จุดไฟนะครับแล้วก็จะ เอาไป เผารังต่อเพื่อจะเอาตัวอ่อนมาทำอาหารนะครับอันนี้ก็เป็น มันเป็นวิถีชีวิตของเขานะครับ ใช้ทวันผูกด้วยเป็นไงอ่ะ จะทำเป็นที่จุดไฟนะครับ เพื่อเอารังต่อ ทุกคน ตามมาแล้ว โอ้ย โดนไปหนึ่งดอก เต็มๆเลย โดนครับ โดน แขน พี่โดนไหม ไม่โดนหนังเหนียว ทุกคน ผมไม่อยากจะบอกน้องบัวตองเลยว่าพี่ทำไม่สำเร็จแต่พี่น้องอยากกินต่อใช่ไหม พี่เอามาแล้วจ้ะ เหล็กใน <laughs> เหล็กในต่อ ไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยว เราจะไปไหนกันต่อฟ้า
ไปเถียงนาค่ะ
ไปเถียงนานี่คือรอพี่ใช่ไหม
ค่ะ
รอกินต่อไม่เป็นไรนะวันหน้าพี่ก็บอกว่าพรุ่งนี้ทันอยู่ <laughs> เอาแค่เดี๋ยวไปทำกับข้าวแล้วนะครับ อ๋อนี่ต้องเดินข้ามน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ย บัวตูม ไปกลับแล้วนะครับกลับไปทำกับข้าวกันที่เถียงนาครับตอนนี้มันน้ำแรงมาก นะ วิถีชาวดอยนี่คือมันสนุกเร้าใจแล้วก็ได้อรรถรสนะครับ แล้วลูกน้องผมเป็นไงเนี่ยโอ้ดู ต้องดึงมือกันไปในน้ำแรง ผมต้องไปกับเพื่อนผมนะครับนี่ลักกี้ ไป กลับนะครับ ลักกี้ไป รถมา ลักกี้ โอ้ยกระเป๋าจะเปียกเดี๋ยวผมดึงลักกี้ก่อน โอ้ยแรงไว้ตรงนี้แรงไว้ แรงไว้ เฮ้ยลักกี้ ลักกี้ ลักกี้ เอ้ย เส้นทางด้านหน้าครับคือเส้นทาง นาข้ามบันไดของบ้านห้วยกุ้งนะครับ น้องๆบ้านห้วยกุ้งก็จะไปพักที่บนกระท่อม ริมนานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำอาหารกินกันในช่วงเวลายามบ่ายแล้วนะครับ อาหารที่ได้ก็คืออาหารจากป่านะครับ แล้วก็จะมีปลานะ น้องบัวตูมน้องบัวบานน้องบัวตองแล้วก็หนุ่มห้วยกุ้งก็จะ มาร่วมกันทำอาหารนะครับ แล้วเราก็จะไปดูบรรยากาศกระท่อมริมห้วยครับว่าเขาปลูกอะไรบ้างมีผักอะไรให้เก็บมีอะไรให้ได้ใช้สอยนะครับ และมันเป็นบรรยากาศที่บอกเลยครับว่าน้อยคนที่จะเข้ามาถึงครับเพราะว่านี่เข้ามาในป่าโซนที่ลึกแล้วนะครับ หนุนเข้าไปถึงกระท่อมมาแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับทุกคน ต้นข้าวกำลังเขียวเลยเห็นไหมครับแล้วก็มีน้ำเนี่ยที่ไหลมาจากลำห้วยคือเข้ามาถึง นาข้าวเลยเห็นไหมครับ มองไปตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่เป็นภูเขาแล้วดูดิ เมฆกำลังลอยนะครับเนี่ย ชอบมากเลยก็ทำทางน้ำไหลที่เป็นเนี่ย ไหลลงไปตามนาแต่ละผืนแต่ละผืนเลยนะ โอ้สาวๆคงหิวแล้ว ซัดอะไรกันแล้วนั่น โอ้ดูชิลมาก บรรยากาศโคตรดีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายที่หลายคนกำลังถามหาอยู่ มาแล้วครับ บ้านห้วยกุ้ง นะโอ้ยกินอะไรกัน ไปแอบเก็บอะไรมาเนาะ สวยนะครับทุกคน ภูเขาล้อมรอบเลย เดี๋ยวจะทำเมนูนะครับก็คือต้มส้มปลานะครับตอนแรกว่าจะทำหลามปลาครับแล้วมีเครื่องมีครัวแล้วก็จะได้สุกเร็วๆด้วยครับเดี๋ยวไปดูน้องเขาทำอาหารกันนะครับ ฟ้าจ้าฟ้าอยากรู้ว่า ฝากฟ้านั้นอยู่ที่ใด อ่ะ ไปกัน ต้นอะไรเอ่ย ที่จะมาใช้ทำเป็น ใบให้มันเปรี้ยวๆนะครับ เพื่อที่จะทำเมนู ต้มส้มนะครับ ใบอ่อนๆ ต้นนี้เหรอ ต้องเอายอดมันนะครับนู่นเห็นแล้วเห็นยอดแล้วครับอยู่สูงหน่อย <laughs> นี่ เดี๋ยวค่อยๆเก็บนะครับนู่น ไง อ่ะเดี๋ยวให้ น้องการกับน้องบัวตูมไปเก็บกันนะครับ เอาเลยได้กินแล้ว ชีวิตเด็กดอยนี่เขามีความสุขกันนะเวลาได้เข้าป่าทำอาหาร พากันเที่ยวเดินดงเดินสวนโตเป็นหนุ่มทุกคนก็จะเปลี่ยนวิถีเลยนะครับก็จะอยู่ในเมืองกันแล้ว จากความสนุกในตอนวัยรุ่นก็จะเป็นความเครียดในตอนวัยทำงาน นะ อ้าว ได้อยู่ได้อยู่ อีกนิดเดียว <laughs> บนหัวการก็มีนะบนหัวการอ่อนเต็มเลยนะกิ่งเดียวละอยู่เลย นั่นแหละครับ นั่นอ้าว เดี๋ยวไปเข้าครัวต่อนะครับตอนนี้ให้น้องๆเขาเด็ด ใบส้มก่อน โบบานทำปลานะครับเดี๋ยวบอกเป็นความรู้ก่อนนะครับปลาเนี่ยปลาพวงอ่ะ ถ้าไซส์ไม่ถึง 4-5 โลอ่ะกินหัวได้นะครับ ถ้าเกิดเกิน 4-5 โลแล้วตัวมันเป็นสีเขียวๆนะคือจะเมา นะครับ อันนี้คือเซียนหาปลาบอกผมว่า พี่แน่จะได้ไปซื้อกินนะไม่ได้ว่าจะได้ไปหา <laughs> งั้นเดี๋ยวพี่แน่จะแบบเมาแบบ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกออกทางปากออกทางก้นมันแบบว่ามันเป็นอาการที่แบบว่าโอ้อะไรนะ แพ้อะไรครับแพ้อาหารเป็นพิษอย่างเงี้ยนะครับ อ้าวมากันแล้ว ตกลงเป็นใบอะไรเจ๊ฟ้าไหนบอกหน่อย
ก็
ภาษากะเหรี่ยง
ไอ ภาษาไทยนี่ไม่รู้ค่ะ คือถ้ากันใหญ่นี่เขาชักษา
หรอ บัวตูมจะทำเมนูอะไรให้พี่แน่กินเนี่ย หืม
ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องนะ แม่น้องสาวเจ๊ฟ้านี่หน้าตาดีทุกคนเลยนะ เจ๊ฟ้ายิ้ม ภูมิใจจังเลยนะ <laughs> เจ๊ฟ้ายิ้ม
กันต้องทำไงด้วย
เอาเลยเจ้า
ถูกก็ได้ฝน
อ่ะ ถูกแล้ว
โบบานจะทำเมนูอะไรครับโบบาน
ผัดปลีกล้วยค่ะ
ครับ
แค่นี้เหรอ
หนูส่วนใหญ่ก็ใส่พริกเกลือแค่นั้น ก็อร่อยแล้ว นี่คือยำปลากระป๋องนะใส่พริกเกลือจบ ง่ายมาก เมนูจากน้องบัวตูมนะครับหนึ่งเมนู หน้าตาคล้ายเจ๊ฟ้าจังเลยเนี่ย ฮะ
สวยละ
อะไรนะ มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้มส้มนี่คือจะใส่ยอดมะขามแทนนะครับก็ให้น้อง บัวตูมกับน้องการได้ไปเก็บกันต่อ เครื่องเทศของเรานะครับก็คือมีตะไคร้ขมิ้นนะครับขมิ้นนี่เพิ่มความหอมกับความ สวยงามของ น้ำแล้วก็เนื้อปลานะครับนี่ อันนี้เครื่องเทศต้มส้มอ่ะ
ไม่ค่ะ
ต้องใส่พริกกระเทียมเนาะ จัดไปเจฟ้า เสน่ห์ไปจังหวัดของน้องบัวบานครับอยู่ที่การทำอาหาร
นะ
น้ำเดือดแล้วครับน้องเขาใส่ปลาแล้ว ปกติ หนูมาใช้ชีวิตแถวเถียงนาหรือว่าทำนาบ่อยไหมแถวเนี้ย
มาค่ะมาช่วงที่เขา พวกเกี่ยวข้าวปลูกข้าวไถนาค่ะ
อ๋อ อ๋อก็เป็นอยู่เนาะ ไม่น่าเชื่อเลยพี่จะต้องมาดูตอนที่น้องเกี่ยวข้าวแล้ว
ได้ค่ะ
มาดักหนูมาอะไรไหม
แต่หนูไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะ มันจะเป็นหน้าที่ของผู้ชายแต่พี่จะทำหน้าที่นี้แทนให้คนทางบ้านน้องก็แล้วกันนะ
ใช่ ใช่
<laughs> มีนาเยอะไหมที่เนี่ยห้วยกุ้งอ่ะ
เหมือนตั้งแต่น้ำท่วมนี่ก็เดี๋ยวนี้ก็มีที่เดียวนะคะ
อ๋อที่ห้วยกุ้งเลยนะที่เดียว
โซนนี้ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ข้างนู้นค่ะ
อืมนะ
น้องก็เลยมาแบ่งเอาทำนี่ครึ่ง
ใช่
อ๋อ
พี่เขา
ใช่ค่ะเพราะน้ำท่วมช่วงก่อน
อ๋อ อ๋อ นะเป็นความรู้นะครับเนี่ยเดี๋ยวดูปลา ต้มแล้วครับเดี๋ยวรอสุกก็ปรุงเครื่องแล้วใส่ใบส้มๆเข้าไปใส่เกลืออะไรเงี้ย อร่อยก็ยกขึ้นมากินข้าวเลย น้องเขาบอกว่าไอ้เนี่ยมันเปรี้ยวนะครับ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่า
หอชกาสา
ออกกาซานะครับให้ผมชิมก่อนครับแล้วเขาจะใส่ในแกงปลานะเพราะปลาเดือดแล้ว เปรี้ยวจริงอ่ะ
อันนี้น่าจะไม่เปรี้ยวนะ
เปรี้ยวอ่ะ เนี่ยครับเป็นองุ่นอ่อนๆเลย เนาะ
เปรี้ยว
ถ้าสุกมันจะดำค่ะ
หรอ อันนี้จะใส่ในหม้อแล้วใช่ป่ะ
อันนี้ยังไม่สุก
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะให้น้องเขาใส่ในหม้อนะครับ นี่ครับใส่เข้าไปเลยครับความเปรี้ยวต้องมาปลาก็หอม เกลือกี้น้องเขาแอบเติมไปนะครับ เขากลัวลุงไม่กินเค็ม ก็เลยใส่ไปเต็มที่เลย อันนี้คือเดี๋ยววันศุกร์แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปกินแล้วเนาะ
ค่ะ
เมนูนี้ง่ายจังเลย เพิ่มความเผ็ดให้กับลุงหน่อย ถ้าเกิดไม่เผ็ดจะไม่ใช่สาวปักกยอ ปกติหนูกินเผ็ดไหม
กินเผ็ดค่ะ
อยู่กับพี่ได้
<laughs>
แต่หน้าตาสวยครับนี่ทุกคนดู อ๋อนะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนดีกว่าว่าจะอร่อย คือคนทำไหม <laughs> คราวหน้าหนูไม่มาเป็นนางเอกพี่แล้ว ขออนุญาตชิมแกงปลา สาวบ้านห้วยกล้วยก่อนนะครับ น้องอิงดูไว้นะถ้าน้องอิงมาช้าเนี่ยจะมีคนแย่งตำแหน่งนางเอกประจำช่องแล้วนะ ใช่ไหมเอ่ย <laughs> เออค่ะ น้องเขากั้นใจพูดครับ อร่อยมาก อร่อยจริงๆเยี่ยมจริงๆ <laughs> เราแทนช่องผมเปลี่ยนไปแล้วครับทุกคนน่าสงสารเจ้าของช่องมาก นะเดี๋ยวน้องก็จะเอาลงมาแล้วก็จะไปตั้งโต๊ะกินข้าวกันนะครับกินแบบริมห้วยเลยนะครับตรงนู้นจะมีเถียงเนาะนั่งกินได้ครับ สาวมือไฟ น่าเก่งจริงอ่ะร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนค่ะ
ถ้าร้อนจับหูพี่ได้ครับหูพี่เย็นครับ <laughs> ยังไม่ร้อนเนาะไม่ทันแล้วร้อนก็ดีนะ ร้อนก็ได้นะ <laughs> อร่อยไม่อร่อยให้ดูการทำอาหารของสาวเป็นหลักครับ โอ้แต่หอมมากเลย พริกกระเทียมเกลือ พริกแกงเดือดก็ใส่ปลีกล้วยเข้าไปแล้วนะครับ ปกติหนูกินปลีกล้วยบ่อยไหม
กินบ่อยอยู่ค่ะ
ก็อยู่ดอยก็ต้องเก็บมากินกันนะ
ใช่ค่ะ
เสียดายมากเลยที่ไม่ได้เอาต่อมาให้น้องทำอาหารครับพี่อยากกินต่อมากเลยแล้วก็ไปอ้างน้องอยากกินก็เลยให้นายพรานไปเอา ปรากฏว่าได้เลขในต่อมานี่โอ้โหมือบวมหมดแล้ว แต่ว่าทนได้อยู่เพราะมีกำลังใจดี เจ๊ฟ้าอย่าแซวสิ แม่หลวงนี่เดี๋ยวก่อน แม่หลวงแซวเว้ยเฮ้ย อันนี้ก็รอ มันสุกเนาะ
สวยงามนิดนึงค่ะ
นิดนึงนะ
ยังจะสุกช้าค่ะ
อ๋อได้ครับ เป็นแม่บ้านที่ดีแน่ๆเลยครับในอนาคตเรามองการไกลเลยเนี่ย โอ้แกงเดือดแล้ว เจ๊ฟ้าชโลแกนช่องพี่ว่าไง
น่ากินน่ากิน
บอกน้องเขาด้วยนะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่เยี่ยมจริงๆนะ แกงสุกแล้วนะครับ สาวสวยกำลังจะตัก ให้เรา แล้วก็ไปตั้งมุงกินข้าวกันนะครับ พอเวลาทำสุกแล้วดูไม่ออกครับว่ามันเป็นปลีกล้วยครับ มันคล้ายๆกับ เนื้ออะไรสักหนึ่งอย่างนะครับสีสันน่ากินมากไม่รู้ว่าพริกแกงน่าจะใส่ขมิ้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ของเรานี่คืออาหารต้องน่ากินรสชาติต้องอร่อยแต่ที่สำคัญแม่ครัวต้องสวยไว้ก่อน อ่ะยกโชว์หน่อยครับ สโลแกนช่องพี่ครับ
น่ากินน่ากิน
น่าถูกต้องเลยครับทุกคน กับข้าวก็ยกกันมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คือเราจะกินข้าวนะครับ ก็จะมีน้องการน้องบัวตูมฉายาผมเลยนะ น้องบัวบาน น้องบัวตอง ก็จะกินข้าวด้วยกัน ข้าวที่เอามาคือเป็นข้าวห่อตองครับ จากที่บ้านนะครับ เพราะว่าเรา ไม่อยากเสียเวลากับการหุงข้าวเพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวน้องก็หิวเพราะว่ากับผมนี่คือโหดทุกคน กินได้เลยนะจ้าบัวตอง นะเดี๋ยวไปกินข้าวกับน้องๆครับ แต่ชอบบรรยากาศไอ้ตรงเถียงที่เขาทำนี่แหละดูดิ คือมันเป็นเส้นทางน้ำไหลอ่ะเนี่ยอย่างที่ผมเป็นนั่งสองคืนน้ำเนี่ยคือไหลมาจากภูเขามาแล้วก็ไหลลงเนี่ยเป็นทางเข้านา คือเหมือนทำระบบ เขาเรียกว่าประปานาดีกว่าเนี่ยพอไหลมาเนี่ยช่วงตรงไหนที่มันเป็นช่วงที่มันเป็นที่แบบแอ่งที่ว่าน้ำไหลไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะเอารางไม้เนี่ย ขุดให้เป็นรูเป็นร่องเนี่ยเชื่อมต่อเพื่อที่ให้น้ำเนี่ยเข้าไปนานะครับเมื่อกี้ที่เราเดินดูแล้วคือผมว่าทำไมนาเขาสวยจังน้ำไหลมาถึงตรงนี้เหรอก็เลยลองมาดูระบบประปาเขาคือใช้ได้นี่ สาวๆก็กำลังกินข้าวกันแล้วนะครับ นี่ถูกใจใช่เลยคือบรรยากาศที่หลายคนใฝ่ฝันและอยากจะมาใช้ชีวิตคือได้เลยนะครับ ถ้ามากับผมเดี๋ยวอีกหน่อยจะพามาได้นะครับ เพราะว่า อนาคตเราก็จะมาดองทางบ้านนี้แหละ <laughs> ฝันไว้นะครับลุงแก่ๆคนหนึ่งละเมอไว้นะครับอ่ะ นี่ ลูกน้องผมครับลักกี้ ไปให้สุดแล้วหยุดที่ลุงอันแน่ทวนนะลักกี้นะ อ่ะไปกินข้าวกัน นี่ คือก่อนกินข้าวอ่ะเราก็ต้องมีประเพณีของ ชนเผ่าอันแน่อันทัวนะ แจก ฟ้าได้อยู่ใช่ไหม
แจกน้ำเปล่า
แต่บัวตองเขากินไม่ได้บัวตองเขาเป็นเด็กดี กำลังคุยสัมปทานอยู่ ตอนนี้อยู่ปี3ใช่ไหมครับ เหลืออีกกี่ปีจบ
เหลืออีก 2 ปีค่ะ
ตะกี้
ก็สัมปทานได้อยู่นะอันลุงอันแน่ทัวจะไปทำสัมปทาน <laughs> ที่บ้านห้วยกุ้งครับทุกคน นะคุณพ่อคุณแม่น้องบัวตองดูคลิปนี้ก็คือคุณน้าไม่ต้องมาเป็นนางเอกลุงอันแน่ทัวร์แล้วอ้าวเจ๊ฟ้า นี่แม่หลวง ขอบคุณแม่หลวงบ้านห้วยกุ้งมากเลยนะครับ ที่พาลูกบ้านมาเป็นนางเอกให้ ถ้าไม่ได้แม่หลวงบ้านห้วยกุ้งคืออันแน่เอาทัวร์ก็จะไม่เจอน้องบัวตองโอ้ยลักกี้แบ่งลุงได้แบ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยปล่อย
กับลุงได้จากบัวตูม ลักกี้ของหิวนะดูเอากลับไหมลักกี้ <laughs> กับแก้มลุงจะหมดกับพอลักกี้แหละลุงต้องรีบกินก่อน
มาไปไว้ลุง
กินกินกิน โอ้ยแซ่บแท้ อ่ะชิมก่อนนี่ ผัดปีกล้วยดูไม่ออกเลยเหมือนเห็ดเลยนะแต่ไม่ใช่ครับมันคือปีกล้วย
ปิดตาแล้วนะ
อร่อยมาก ทุกคน มันเป็นปีกล้วยที่อร่อยที่สุดเราที่เคยกินมาก่อนเลย ไม่มีใครเคยทำให้พี่กินเลยนะ แบบนี้ ชิมปลาด้วยครับ ไม่มีสาวตักให้เลยตักไม่ถึงจังเลยอ่ะโอ้ ลุงไม่ส่งเสียแล้ว <laughs> ไม่ตักให้ลุง <laughs> พูดเล่นนะ
มัน
อะไรครับขอบคุณครับ ทีมงานเมียด่าดูให้ดีนะใครอยากเบี้ยวลุง งวดหน้าไม่ให้น้องมาเป็นนางเอกแล้วตอนแรกว่าจะให้น้องมาเป็นนางเอกที่สวนลุงบุญธรรมมีคนอยากเจอน้องเยอะมากครับอันนี้เขาเป็นแฟนคลับนะใครอยากเจอน้องก็ ไม่ให้น้องไปแล้วเบี้ยวลุง แกงปลาก็อร่อย สุดยอดมากเลยถูกใจ อ้าว กินเมนูของน้องบัวตูมั่ง ยำปลากระป๋องใส่เกลือ <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอานี่กลัวจะเค็มไงซัดบนข้าวเลย นี่ครับโอ้โหใหญ่มากินข้าวคำใหญ่นี้จะติดคอไปไม่รู้ครับเอาลองดู ได้นะอร่อยด้วย ผมเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลกเลยวันนี้หิวมาก เมื่อคืนก็ กินข้าวไปนิดนึงนะ ที่เหลือก็กับแก้มหน่อยๆ แล้วเช้านี้ก็ไม่ได้กินนะครับมากินตอนนี้เลย บ่าย 2พอดีเลย นี่คือความสุขของหนุ่มสาวชาวดอย นะครับที่น้องบอกว่าปกติเสาร์อาทิตย์จะลงมานะถ้าไม่มีอะไรไม่ได้เรียนหรือไม่ได้มีธุระในเมือง
ค่ะ
วันนี้อย่าลืมชวนลุงมาด้วยนะลุงชอบ
ได้ค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวไปดีฝ่าขอบคุณนางเอกสาวงามตามท้องเรื่องมากเลยครับน้องบัว
บัวตอง
ตองบ้านห้วยกุ้ง นะน้องมี TikTok ด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ให้ถ้าอย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ นะ โอเคดูไว้นะโสมพี่มาถ่ายให้แล้วมีแฟนมีคนหนึ่งชอบหนูมากเลยบอกพี่ฟ้าบอกว่าจะมาให้ได้ถูกต้องไหม
ค่ะ
วันหน้าเดี๋ยวพี่มาครับแล้วจะตกใจนะ
เขาจะตกใจหนูหรือเปล่าคะ
สวยจริงพี่มาดูแล้วคือไม่แต่งหน้าก็สวยสวยมาก นี่หน้าสดเลยใช่ป่ะ สวยมากเอาละสมเอ้ย
เก็บน้ำแล้วค่ะ
ลุงจะมีนางเอกประจำช่องคนใหม่สมต้องทำตัวให้ดีๆนะไม่งั้นสมว่าจะไม่ได้มากับลุงนะจำไว้วันหน้าเขาจะไปดำปลากับลุงลุงชวนไปดำปลาแล้ว ลักกี้ ได้กินปลาแล้วครับ มักกี้นั่งขำมากเลย น้องโมตูมบอกลักกี้ขโมยกินข้าวหนูหนูไม่อิ่ม นะครับเดี๋ยวขากลับก็แวะเก็บเห็ดนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวกลับขึ้นไปบน ในตัวเมืองดีกว่า นะครับเพราะว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มา พอเพียงแล้ว ได้รู้วิถีชีวิตของเขาจริงๆนะครับแบบนี้จริงๆเที่ยวป่าเดินป่าอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับสิ่งที่เขาสามารถ หากินเองได้ นะครับ ข้าวก็ปลูกเองโซนนี้นะฟ้าบอกว่าฟ้าก็ปลูกข้าวที่นี่เหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนนี่คือ มีอีกที่หนึ่งใช่ไหมแต่ว่าโดนน้ำพัดมาแล้วก็เนี้ยมัน ไม่สามารถปลูกต่อได้ก็เลยมาขอพื้นที่ยายของน้อง บัวตองปลูกนะครับฟ้าก็เลยมีข้าวกินไม่ต้องไปซื้อไม่งั้นแล้วถ้าเกิด ไปซื้อนี่คงไม่ไหวนะค่าน้ำมันน่าจะแพงเลยนะ ไกลด้วยอย่างเงี้ยมันต้องอย่างว่าต้องอยู่ให้ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสช่วงเกี่ยวข้าวบัวตองก็จะเป็นนางเอกเกี่ยวข้าวให้เรานะครับเราก็จะมาใช้ชีวิตอยู่กับบัวตองอีกสัก 2-3 ปีเงี้ยเผื่อบัวตองจะเห็นใจลุง ลุงก็มีความหวังแล้วแหละ <laughs> ไม่ทราบว่าแม่หลวงอนุญาตไหมครับ
อนุญาตค่ะ
แล้วแฟนบัวตองเขาจะไม่ว่าหรอครับ
ตอนไม่มีแฟนค่ะ
รู้ได้ไง
รู้ค่ะ
ทำไมไปส่องเฟซกันหรือว่าถามกัน บัวตองมีคนคุยไหม
ได้ ไม่มีมั้งค่ะ
แล้วแม่หลวงมีคนคุยไหม
เยอะค่ะ
<laughs> แม่หลวงห้วยแก้วเอ้ยไม่ใช่ห้วยกุ้งชอบติดแต่แม่หลวงห้วยแก้วทำไมพี่ชอบติดแต่แม่หลวงห้วยแก้วไม่เข้าใจ เนี่ยเป็นคนแบบว่าความจำไม่ค่อยดีติดแต่แม่หลวงห้วยแก้วต้องมีอะไรอยู่ในใจนะครับเราต้องถามยุทธอีกที นะครับเดี๋ยวจะไปเก็บเห็ดแล้วก็จะกลับแล้วฟ้าเนอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะฝนตกแล้วมันจะไปลำบากตอนที่มาคือถนนมันลื่นจริงนะอันตรายมากครับรถ CAF ผมลงไม่ได้นะครับอันตรายจริงแต่ฟ้าบอกมีคนเคยเอาลงแต่ว่าต้องเป็นหน้าแล้งนะเผื่อพี่จะทำคอนเทนต์ให้บัวตองซ้อนท้ายลงเขากับพี่สักครั้งหนึ่งนะ น่าน อย่างนั้นแหละลุงเป็นคนอย่างนี้แหละรู้ไว้เลยโอเคเดี๋ยวเก็บข้าวของเดี๋ยวเดินทางกันนะครับทุกคนนี่น้องเขาเตรียมตัวแล้วล้างหม้อกระทะจานชามเดี๋ยวจะไปกันแล้วนะครับ ของฝาก เยอะมากเลย เดี๋ยวเก็บของฝากก่อน จริงๆว่ะ
เอาหมดเลยนะคะ
ครับ
เอาทั้ง
สอบเก็บเห็ดที่สวยที่สุดใน3โลกตอนนี้
เดี๋ยวต้มมันก็สุกค่ะเก็บทั้งหมดเลยค่ะหายาก
<laughs> เก็บไปขายบ้างไหมครับเนี่ย
อะไรนะคะ
เก็บไปขายในเมืองบ้างไหม
ขาย
ก็คือเก็บไปกินนะ
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะมากเลยทุกคนดู โอ้ยดูข้างล่างก็เต็มเลย ไปช่วยสาวเก็บเห็ดดีกว่าไหมเนี่ย ดูนะครับทุกคนเยอะมาก โอ้เจ๊ฟ้า นี่ เต็มตะกร้าแน่นอนรับประกันครับแค่กอนี้กอเดียว ร่างการงานเพอเวอร์เดอร์เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เจ้าพ่อเจ้าแม่เอ้ย ฟ้าอันนี้กินได้หมดเลยใช่ป่ะ
ได้หมดค่ะ
โอ้โหทุกคนทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะดูดิ มันเป็นกอภูเขาเห็ดเลยอ่ะ เห็นเยอะมากเลยนะครับเพิ่งจะเคยเห็นปกติไม่ค่อยเห็นนะ โอ้ ต้องไปช่วยสาวเก็บแล้วมั้งสาวเก็บคนเดียวคงไม่หมดหรอก
เอาไปตักกิน
ไอ้ที่บานๆนี่คือ ใช้ได้ไหมอ่ะ
ได้อยู่ค่ะแต่ว่าแก่แล้วค่ะต้องเอาอย่าง
แก่เหรอ เอาประมาณนี้เนาะ
คนไม่มีไฟเดี๋ยวกินไม่ได้
เห็ดอบกรอบ
โอ้เอา สุดยอดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับเราคงได้ของฝากชั้นเลิศนะครับ กลับไปในตัวเมืองครับ ทีมงานผมก็จะได้มีกับแก้ม ให้น้องสมกินเห็ดจาก การเก็บของสาวบัวตองครับ เห็นไอดอลในขวัญใจของน้องโสมนะน้องโสม พี่เปิดทางให้แล้วนะน้องบัวตองเขาไม่มีแฟนนะ แต่เขาจะมีลุงก็เพราะวันนี้แหละ พี่ฟ้าบอกหนูไม่มีแฟนจริงไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนไม่มีคนคุยด้วยค่ะ
อนาคตอาจจะมีแล้วแหละ <laughs> พูดเล่นนะครับ สม ลุงถามให้แล้วนะ แต่ว่าลุงไม่รู้นะลุงแก่แล้วลุงแค่ถามเป็น <laughs> แนวทางในการจะมา ให้นางเอกออกทริปต่อไปนะครับโอเคไปแล้วครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะครับขอบคุณน้องบัวตองน้องบัวบานและก็น้องบัวตูมมากเลยครับนู่นไปกันแล้วครับได้ของฝาก กลับบ้านนะครับทุกคนทางยากอยู่